สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ไอคอนสยามนะคะวันว่างของเรานะคะหลังจากทำงานนะพี่น้องเดี๋ยวเหลืองานพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะเปิดตัวหนังของพี่บ้านฟินแลนด์นะคะ ตอนนี้เมนูก็ทยอยทยอยทยอยมา
ไหลบัวกุ้งดอง
อันนี้ขนมจีนน้ำยาปูนะพี่น้องมาสาธิตวิธีกินกันบัดนี้โอ้ยอ้าย เทลงไปเลยค่ะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยใจเปียกๆเลยนะ นี่คนใส่กันเบิด แซ่บ ขึ้นมาหมด
ซิมอยู่ แต่เด็กว่ามันครบไปเถอะเอ้ยพี่น้อง
เอาไป ปลากบมาเนาะ
ส้มตำอะไรแม่
โอ้ยนอนหวังว่างเนื้อแนวกินพี่น้องต้องไป
ยัง
ฮะ
เดี๋ยวพี่กะปิ
ว่าหรือเด็ด
มันส่วนใหญ่คือตัวหนึ่งมันปลายมันที่จะผัก แต่อันนี้ชอบมากเลย
เนื้อปูค่ะเนื้อปูค่ะเนื้อปูเน้นๆค่ะ
อร่อยเลย อร่อยเลย
ตอนนี้นะคะเรากินอิ่มก็มาเดินช้อปปิ้งนะคะพี่น้อง ตอนนี้พี่แพรวกับพี่บ้านฟิแลนด์นะคะก็เข้าช็อปกุชชี่อยู่นะคะกับแม่ปอ เขาไปซื้อของเลยพี่น้องไอ้ยืนรออยู่ข้างนอกนะคะตอนอยู่ข้างนอกชมบรรยากาศนะคะสวยๆของไอคอนสยามตอนเย็นนะคะ โอเคพี่น้องสำหรับวันนี้นะคะ ก็เอาคลิปสั้นๆมาฝากนะคะว่าหลังมือพักผ่อนเท่านะคะพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นลุยงานกันต่อนะคะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ